สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 8 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปลายนะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์ อยู่หน้ากระจกนะคะ ใส่เสื้อสียีนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ดูรูปเพิ่มเติมก็ได้นะจ๊ะพี่ๆพระในวันนี้นะคะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้า อยากรับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะจ๊ะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเสียงรถเสียงแมวอย่างนี้นะคะ ค่ะองค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จในกรอบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะเป็นแบบด้านหลังนะคะเป็น ค่ะพระสมเด็จในกรอบนะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สอง เหรียญพระแก้วมรกตนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ เป็นองค์ที่สองนะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่3นะคะ โมจิ องค์ที่3นะคะเป็น พระเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่3นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่4นะคะ องค์ที่4เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่4นะคะ ต่อไปองค์ที่5นะจ๊ะ องค์ที่5พระอุปคุตนะคะ ค่ะ พระอุปคุตเป็นองค์ที่5นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่ 6 นะคะ องค์ที่ 6 หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2520 นะคะพี่ๆ ค่ะหลวงปู่ทวดองค์นี้เป็นองค์ที่ 6 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 7 นะคะ องค์ที่ 7 พระ 25 พุทธศตวรรษนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 7 นะจ๊ะพี่ๆ องค์ที่ 7 ต่อไปองค์ที่ 8 นะคะ องค์ที่ 8 หลวงปู่ศรีนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ พ.ศ. 2519 นะจ๊ะ ค่ะหลวงปู่ศรีเป็นองค์ที่ 8 นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9นะคะ พระศรีอานยืนโปรดสัตว์นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าพระศรีอานยืนโปรดสัตว์วัดอินวิหารนะคะ ค่ะ เป็นองค์ที่9นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10หลวงพ่อทบนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดจันนิมิตรนะคะ ค่ะหลวงพ่อทบนะคะ เป็นองค์ที่10นะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้นะคะ องค์ที่11นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่12องค์ที่12เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ เขียน 2509 นะจ๊ะ ค่ะ หลวงพ่อโสธรองค์ที่ 12 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 13 องค์ที่ 13 พระอุปชาอี วัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2504 นะคะ ค่ะ พระอุปชาอีองค์ที่ 13 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 14 นะคะ องค์ที่ 14 พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จองค์ที่ 14 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 15 องค์ที่ 15 นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมเขียนว่าฉลองอายุครบ 8 รอบ พ.ศ. 2518 นะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่าวัดละหารไร่นะคะ ค่ะหลวงปู่ทิมองค์ที่15นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16พระไม่ทราบที่นะคะ ขออภัยแมลงตอมไฟนะคะพี่ๆ ด้านหลังนะจ๊ะ พระไม่ทราบที่องค์นี้นะคะ องค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะจ๊ะ องค์ที่17เป็นเต่าไม่ทราบที่นะคะ ค่ะเต่าเป็นองค์ที่17นะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่18นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะหลวงพ่อทวดองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19นะจ๊ะ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ จอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่19นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่20นะคะ องค์ที่20หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ ค่ะหลวงปู่โต๊ะเป็นองค์ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21นะคะ องค์ที่21พระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่21นะคะ ต่อไปองค์ที่22นะคะ องค์ที่22พระสมเด็จนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่22นะคะ ต่อไปองค์ที่23นะคะ องค์ที่23หลวงปู่ทิมนะคะพ.ศ. 2517นะคะ เขียนว่าเจริญพรนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนวัดละหารไร่ระยองนะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่23นะคะ ต่อไปองค์ที่24นะคะ องค์ที่24หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินพ.ศ. 2515นะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินองค์ที่24นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่25นะคะ องค์ที่25พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่25นะคะ ต่อไปองค์ที่26นะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นองค์ที่26นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่27องค์ที่27หลวงพ่อฉุยนะคะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ หลวงพ่อฉุยนะคะ เป็นองค์ที่27นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปองค์ที่28พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะองค์ที่28นะคะ พระสมเด็จนะคะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะจ๊ะ วันนี้ถ้าหากมีเสียงรบกวน เสียงรถเสียงแมวอะไรขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ ค่ะราคา 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS นะคะ แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางนะคะ จะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ที่บวกเพิ่มเพราะว่าเขา หักเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ พี่ๆก็เลยต้องบวกเพิ่มนะคะ เราก็ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะ พี่ๆเพราะว่า หนูส่งไปก็เสียค่าส่งไปแล้วด้วยนะคะ ขอคนสะดวกรับจริงๆนะคะพี่ๆ ค่ะฝากพี่ๆติดตามทุกวันพฤหัสกับวันจันทร์นะคะ พี่ๆเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ